สวัสดีครับ ไม้มงคลเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้ก็ มารีวิวชิ้นงานนะครับผมก็ เกือบจะ 100%แล้วนะครับผมสำหรับเก้าอี้ที่เป็นแบบนอนได้นะครับผมก็คือว่าตัวใหญ่นะครับผมครับ ก็วันก่อนที่ผมเริ่มประกอบนะครับผมเริ่มประกอบก็ มันยัง ไม่สวยนะครับผมก็เลอะเลอะอยู่เลยครับผมก็คือจากดินล้วนๆนะครับผมนี่ครับ ผมก็ได้ทำการล้างขัดตกแต่งนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผม เป็นแก่นไม้หลุมพอนะครับผมแก่นไม้หลุมพอเป็นแก่นร้อน แก่นร้อนก็คือ แก่นที่อยู่บนบกนะครับผม ก็สองชิ้นประกบกันนะครับผมครับ ข้างล่างก็เป็นขาก็เป็นไม้หลุมพอเหมือนกันนะครับผม ข้างบนก็เป็นปีกนะครับผมเป็นปีก หรือว่าบาง ที่เรียกว่าพรไม้นะครับผมครับ ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นเก้าอี้นะครับผมขนาด ใหญ่นะครับผมคนเดียวเรียกว่ายกไม่ไหวเลยนะครับผม ก็ ขนาดความสูงนะครับผมก็น่าจะต้องตัดลงหน่อยนะผมก็ เท่าที่ดูจากขนาดก็น่าจะประมาณ50ได้นะครับผม ก็เหลือสักประมาณ45นะครับผมครับ ความกว้างนะผมความกว้างจากมุมนี้เลยไปถึงนู้นนะครับผมก็ประมาณเมตร30นะครับผม เมตร30จากตรงนี้นะไปตรงนู้นนะครับผมก็ประมาณเมตร30ครับก็จากมุมนู้นมานี่นะครับผมก็ประมาณ เมตร20นะครับผมประมาณเมตร10เมตร20ประมาณนั้นนะครับผม แคบสุดก็ตรงนี้นะผมจากตรงนี้ถึงนี่ก็ประมาณสัก70นะครับผมกะด้วยสายตานะผมแต่ก็ ไม่น่าจะ ห่างกันเยอะนะครับผมครับ นี่ครับ ก็กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาน่าจะเกือบเกือบเดือนเหมือนกันนะครับผม ก็ทั้งล้างทั้งขัดทั้งตกแต่งทั้งอะไรนะครับผม ก็ นี่ก็เป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะครับผมหลังจากนี้ก็คือ ขัดอีกรอบก็คือตกแต่งให้มนนะครับผมตรงไหนที่เป็นแหลมๆก็คือเอาออกให้หมดนะครับผมแล้วก็ อย่างมุมนี้นะครับผม นี้ก็คือยกแล้วมันแหกนะครับผม ก็ต้องตัดให้มนไปอย่างนี้นะครับผมหรือว่าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม แล้วก็ ที่เหลือก็ทำการทาสีนะครับผมทาสีแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับผมครับ แต่สำหรับผมเองแล้วนะผมจะใช้เป็นแบบนี้นะครับผมก็คือผมยังไม่ทาสีนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจต้องการความสวยงามนะผมก็ยินดีนะผมทาสีให้เรียบร้อยนะครับผม ครับประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นชิ้นเดียวนะครับผมเก้าอี้เป็นไม้2ชิ้นประกบเข้ากันนะครับผม ครับก็เป็นเก้าอี้ขนาดใหญ่นะครับผมน้ำหนักก็น่าจะประมาณสัก300กิโลได้นะครับผมไม่น่าจะถึง500นะครับผมผมคำนวณเอานะครับผม เท่าที่ยกคนเดียวนะครับผม2คนก็ช่วยกันนะครับผม ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ชิ้นงานนี้ก็ น่าจะร่วมเดือนนะครับผมกว่าจะเสร็จนะครับผมก็คือผมจะใช้เวลาว่างในการทำนะครับผม ว่างก็ทำนะครับผมไม่ว่างก็ไปทำอย่างอื่นนะครับผมก็ มีเวลาก็มาทำครับวันละ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้รีบร้อนนะครับ ผมไม่ได้ทำจ้างนะครับผมแต่ว่าผมจะทำขายนะครับผม ก็คือ ผมจะทำเสร็จแล้วก็ประกาศขายนะครับผมประมาณนี้ แต่ผมไม่ได้รับทำจ้างนะครับผมก็คือถ้ารับทำจ้างต้องให้เสร็จตามกำหนดตามที่เจ้าของพอใจนะครับผม ซึ่ง บางทีผมก็ไม่สะดวกนะครับก็ทำงานหลายอย่างนะครับผม ครับ ก็ถ้าเกิดว่า ดูแล้วชอบนะครับผมชอบใจก็มายกไปได้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคามากนะครับ ก็เน้น ใช้งานกันนะครับผมครับ ก็ดีกว่าเราจะเผาทิ้งจะเปล่าๆนะครับผมรากไม้ตอไม้ก็นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์นะครับผม ครับนี่ถ้าเกิดว่าเราเผาทิ้งเป็นฟืนก็ไร้ค่าเลยนะครับผมก็หายไปกับธรรมชาตินะครับผม แต่เรามาทำแบบนี้นะครับผมก็ได้ เป็นชิ้นงานซึ่งใช้ได้กันยาวๆนะครับผม ครับ อันนี้ก็คือโดนน้ำไม่เป็นไรโดนฝนไม่เป็นไรนะครับผมไม้ก็ยังคงอยู่ทนทานแบบนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นไม้ที่เฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะผมก็ตามอายุตามราคานะครับผมอันนี้ก็อาจจะสูงกว่า ทั่วๆไปหน่อยนะครับผมมันเป็นงาน handmade นะครับผมแล้วก็มันเป็นชิ้นเดียวในโลกนะครับผม ครับ ประมาณนี้นะผมก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามกันนะครับผมก็ขอบคุณมากครับ ก็ชื่นชมชิ้นงานกันก็ชิ้นงานกันก็ขอบคุณมากนะครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ